สวัสดีค่ะ ซิสเตอร์เทเรซาปราณีว่องไว ภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่ ปัจจุบันนี้ทำงานที่วัดนักบุญกทารีนาทุ่งมนค่ะ ในโอกาส หนึ่งร้อย ปีของคณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่ ซิสเตอร์มีความยินดีที่คณะของเราได้มาถึงวันนี้ ขอขอบคุณพระคุณเจ้าปีแอร์ลัมแบร์เดลามอส ที่ได้ก่อตั้งคณะรักกางเขน และคุณพ่อยอแซฟกอมบริเออร์ที่เปิดอารามที่ท่าแร่ และขอบคุณบรรดาคุณแม่และสมาชิกรุ่นบุกเบิก ที่ได้ทุ่มเท แรงกายแรงใจ เพื่อคณะเรื่อยมาจนถึง หนึ่งร้อย ปี ซิสเตอร์มีความชื่นชมยินดี และภาคภูมิใจในคณะของเรา ที่ดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ ขอพระเป็นเจ้า โปรดอวยพระพรลงมายังสมาชิกและผู้มีพระคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ